รายงานผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ว่าที่ร้อยตรีจักราชัย ใจซื่อ ผู้อำนวยการโรงเรียนพิบูลรักษ์พิทยา วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการพัฒนามาตรฐานการศึกษาและกำหนดเป้าหมายของสถานศึกษาที่ชัดเจน มีการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมและความต้องการจำเป็นพิเศษของผู้เรียนและชุมชน เพื่อนำมาจัดทำแผนการจัดการคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้เหมาะสมกับบริบทและความต้องการของผู้เรียนและชุมชน ส่งเสริมและพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดและสร้างนวัตกรรมการศึกษาได้ มีการศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ และสร้างแนวปฏิบัติที่ดี โดยการพัฒนาชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โดยการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ ควบคู่กับการขับเคลื่อนโครงการคลินิกวิชาการ ในการแก้ปัญหานักเรียนที่ติดศูนย์ รมศ. และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน เพื่อรักษาคุณภาพรางวัลสถานศึกษาต้นแบบ ในการนิเทศการจัดการเรียนรู้เชิงรุก กำกับติดตามการดำเนินโครงการตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ในการนำผลการประเมินภายนอกมาใช้เพื่อพัฒนาและขับเคลื่อนระบบประกันคุณภาพภายในให้มีความเชื่อมั่นและมีประสิทธิภาพตามผลการรับรองคุณภาพการจัดการศึกษา จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประกันคุณภาพการศึกษารอบที่ 5 รางวัลคุณภาพ IQA Award ระดับดีเยี่ยม รางวัลประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ITA ระดับผ่านดีเยี่ยม เพื่อให้เกิดการพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน การบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารกิจการของสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ และหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีโครงการบริหารงานของโรงเรียนที่มีประสิทธิภาพ มีการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานในสถานศึกษา มีการจัดทำรายงานทางการเงินของสถานศึกษา และดำเนินการตามระเบียบพัสดุ มีการส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษหรือภาษาต่างประเทศ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการปฏิบัติงาน และการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง PA การบริหารกิจการนักเรียน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เช่น การจัดกิจกรรมคุณธรรมจริยธรรมในโรงเรียน โครงการใต้ร่มพระรัตนตรัย การพัฒนาทักษะด้านกีฬาให้กับผู้เรียน จนส่งผลให้ได้รับคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ โอเบกสเปเชียลระดับ 3 ดาว ด้านสุขภาวะและกีฬาประเภทฟุตซอล จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ โดยมีการเยี่ยมบ้านนักเรียน ประชุมผู้ปกครองชั้นเรียน วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล เพื่อดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ ร่วมกับระบบ Zero Dropout เพื่อป้องกันและติดตามนักเรียนที่จะออกกลางคัน การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย ใช้เทคนิค SWOT Analysis เพื่อศึกษาสภาพแวดล้อมและความต้องการจากชุมชน รวมทั้งใช้ผลการประเมินคุณภาพการศึกษา ทั้งภายในและภายนอก เพื่อนำมาศึกษาวิเคราะห์ และเป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและสถานศึกษา มีการนำนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาไปปฏิบัติ โดยมีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และแผนการขับเคลื่อนการดำเนินการตามนโยบาย เรียนดีมีความสุข 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ สุขาดีมีความสุข และการใช้ AI ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้และพิซซ่า มีการกำกับ ติดตามประเมินผล ปรับปรุงและพัฒนาการดำเนินงานให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการสร้างและพัฒนารูปแบบนวัตกรรมการบริหารสถานศึกษา ด้วยรูปแบบ PBR 5H Model ควบคู่กับวงจรคุณภาพ PDCA โดยการสร้างการมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีม สร้างขวัญและกำลังใจ และวัฒนธรรมที่ดีขององค์กร เพื่อให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน และพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างเครือข่ายเพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพการศึกษา เช่น เครือข่ายคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสถานีตำรวจ ที่มีส่วนร่วมในการช่วยกำกับติดตามดูแลความสงบเรียบร้อย และความประพฤติของผู้เรียน รวมทั้งช่วยเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม วัฒนธรรมในท้องถิ่น มีศูนย์ดิจิทัลชุมชน และประสานงานความร่วมมือโครงการร้อยพลังการศึกษา และธนาคาร UOB ในการให้การสนับสนุนทุนการศึกษา และสื่อเทคโนโลยีทางการศึกษา รวมทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแดง ที่ช่วยในการปรับปรุงภูมิทัศน์ในโรงเรียน หน่วยงานจากโรงพยาบาลและสาธารณสุข ปราชญ์ชาวบ้านที่ได้ให้ความรู้ด้านสุขภาพ อนามัย และภูมิปัญญาในท้องถิ่น เป็นต้น การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ความสามารถ และทักษะ โดยเฉพาะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษในการสื่อสาร รวมถึงการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อพัฒนาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหาร มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อนำมาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และการบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งผลให้ได้รับรางวัลและผลงานเชิงประจักษ์ที่โดดเด่น ทั้งกับตนเองและสถานศึกษาดังนี้ รางวัลครุสดุดีและรางวัลพฤหัสบดีประจำปี พุทธศักราช 2568 รางวัล IQA Award ระดับยอดเยี่ยม การประเมิน OBEC QA ผลการประเมิน ITA ระดับผ่านดีเยี่ยม รางวัลคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ OBEC Special ระดับ 3 ดาว เกียรติบัตรโรงเรียนที่ประสบความสำเร็จด้านการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพด้านคุณภาพผู้เรียน โล่รางวัลต้นแบบสถานศึกษาที่มีการนิเทศการจัดการเรียนรู้เชิงรุก เป็นต้น ประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เรื่องการพัฒนาการนำ AI มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ด้วยกระบวนการ PLC ของโรงเรียนพิบูลรักษ์พิทยา เนื่องจากการใช้ AI ในการจัดการเรียนการสอน ยังมีข้อจำกัดในหลายด้าน เช่น ความพร้อมและทักษะของครูและนักเรียน รวมทั้งความกังวลด้านจริยธรรม และการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัว จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องพัฒนาการใช้ AI ให้เหมาะสมกับบริบทและเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ด้วยกระบวนการของชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพที่เข้มแข็งของโรงเรียนพิบูลรักษ์พิทยา โดยมีการดำเนินการใน 3 ระยะดังนี้คือ ระยะที่ 1 การศึกษาและวิเคราะห์สภาพการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาการนำ AI มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ระยะที่ 2 การขับเคลื่อนการนำ AI มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ PLC ระยะที่ 3 การดำเนินการและสรุปผลการขับเคลื่อน การนำ AI มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนตามหลักวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างเคร่งครัด บริหารงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใสและเป็นธรรม เป็นแบบอย่างที่ดีแก่บุคลากรและนักเรียน ส่งเสริมการทำงานร่วมกันแบบกัลยาณมิตร สนับสนุนการพัฒนาวิชาชีพและการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนพิบูลรักษ์พิทยา มีบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสุขในการทำงานและการเรียนรู้ร่วมกัน จนสามารถพัฒนาเป็นโรงเรียนคุณภาพ และเป็นโรงเรียนแห่งความสุขอย่างแท้จริง